สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องแผ่นหลังของสไปโนซอรัสนะครับ เอามันเอาไว้ทำอะไร บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าแผ่นหลังของสไปโนซอรัสที่อยู่ข้างหลังเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไร โอเค งั้นเราก็ไปดูกัน ก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องแผ่นหลัง ก็ต้องบอกประวัติของเจ้าสไปโนซอรัสก่อนนะครับ โดยสไปโนซอรัสเป็นเทอโรพอดนะครับ ซึ่งถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ในอียิปต์ครับ โดยเจ้าสไปโนซอรัสนะครับ มีถิ่นที่อยู่ที่ทวีปแอฟริกาอยู่ในตอนกลางยุคครีเทเชียส หนึ่งร้อยถึงเก้าสิบเจ็ด ล้านปีที่แล้วครับ ก็คือมันมีคู่แข่งอยู่ครับ คือคาคาโรดอนโตซอรัสครับ อยู่ที่อยู่ที่เดียวกันเลยครับ อยู่ใกล้ๆกัน โดยความสูงของสไปโนซอรัสก็คือ สาม เมตรครับ และยาว สิบห้า เมตร และเจ้าสไปโนซอรัสเนี่ยครับ ก็เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา อันนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของเจ้าสไปโนซอรัสนะครับ ถ้าข้อมูลผิดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมเอามาจากวิกิพีเดียนะ มันมีหลายทฤษฎีครับที่บอกว่าแผ่นหลังของสไปโนซอรัสเอามาทำอะไร ทฤษฎีแรกก็คือเอาไว้ดึงดูดตัวเมียครับ ตัวที่จะมีแบบแผ่นหลังที่ใหญ่กว่าและโดดเด่นกว่าจะดึงดูดได้ดีครับ ก็อันนั้นคือทฤษฎีที่หนึ่งนะ มีอีกหลายทฤษฎีเลย ทฤษฎีที่สองนะครับ แผ่นหลังของสไปโนซอรัสเกี่ยวกับอุณหภูมิของร่างกายหรือเปล่า คือเขาสันนิษฐานว่าแผ่นหลังของสไปโนซอรัสในตอนกลางวันจะช่วยดูดซับแสง และช่วยเพิ่มการเผาผลาญของสไปโนซอรัสครับ และในตอนกลางคืนมันจะแผ่รังสีความร้อนส่วนเกินออกไป ซึ่งคล้ายกับไดเมทูดอนครับ เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์เนาะ ทฤษฎีข้อที่สามก็คือแผ่นหลังของสไปโนซอรัสอาจจะเหมือนโหนกของอูฐก็ได้ คือเนื่องจากเราไม่รู้ว่ากระดูกสันหลังของไดโนเสาร์ตัวนี้ถูกปกคลุมด้วยผิวหนังของมันได้อย่างไร จึงเป็นไปได้ว่าสไปโนซอรัสมีโหนกหนาเหมือนกับคล้ายอูฐ มีไขมันสะสมอยู่ซึ่งจะถูกดึงลงมาช่วงเวลาที่ขาดแคลนอาหารแทนที่จะเป็นใบ ทฤษฎีข้อที่สี่ก็คือ แผ่นหลังของสไปโนซอรัสเนี่ยใช้ในการช่วยว่ายน้ำครับ ซึ่งตัดข้อนี้ไปได้เลยครับ เพราะว่ามีการค้นพบใหม่ว่าสไปโนซอรัสไม่ใช่นักว่ายน้ำที่ดีครับ มันว่ายน้ำได้ช้ามากแบบโคตรช้าเลย ซึ่งมันก็ออกมาแล้วว่าสไปโนซอรัสเป็นสัตว์ semi-aquatic ถ้าไม่เข้าใจก็เหมือนเป็ดนั่นแหละที่มันจะอยู่บนน้ำแต่ว่าไม่ได้ว่ายลงไปในน้ำอ่ะ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ